สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการพยากรณ์ดวง9วันของผู้ที่เป็นชาวราศีมิถุนนะครับดวง9วันตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณกับการเปิดไพ่24 3สำรับเช่นเดิมนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์ก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยทั้งหมดก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นจงบังเกิดขึ้นจริงกับชาวราศีมิถุนนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับช่วงนี้ก็เป็นอยู่ในช่วงของเรียกว่าเป็นวันเกิดของชาวราศีมิถุนนะครับก็ขอให้มีความสุขกับวันเกิด Happy Birthday นะครับผู้ที่เป็นชาวราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมิถุนนะครับในช่วง 9 วันวันที่ 22-30 มิถุนายนนี้กับการเปิดไพ่สำรับแรกในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายทั้งปวงนะครับจะสื่อความหมายต่างการงานธุรกิจของท่านให้พอได้รู้แนวทางในลักษณะใดบ้างนะครับในช่วง 9 วันนี้นะครับชาวราศีมิถุนนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับ The Devil นะครับก็ถือว่า เป็นไพ่ของราศีมังกรนะครับในภพของเกี่ยวกับกัมมะโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของการงานหน้าที่ของท่านโดยเฉพาะที่ท่านทุ่มเทเอาใจใส่นะครับ The Devil ขึ้นมาก็ถือว่าช่วงนี้ท่านมีการเรียกว่าบางท่านหลายๆท่านนะครับอาจจะคลั่งไคล้อยู่กับหน้าที่การงานของท่านด้วยความใส่ใจด้วยความทุ่มเทนะครับบางท่านก็ยอมเสียสละเวลาส่วนตัวนะครับในการที่จะดูแลบริหารการงานธุรกิจของท่านด้วยความใส่ใจนะครับที่จะไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จดังที่หวังดังที่ปรารถนาบางคนก็จะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆเข้ามาด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับที่นำมาซึ่งความเจริญเติบโต ให้ความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของท่านอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่ท่านคลั่งไคล้ใส่ใจด้วยความทุ่มเทนะครับแล้วก็ป้ายใบต่อมานะครับ Judgment นะครับการตื่นรู้ตื่นตัวนะครับก็เรียกว่าเป็นการใส่ใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับที่ผ่านมาถ้าใครปล่อยปละละเลยในเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจของท่านนะครับก็กลับมาตื่นตัวมากกว่าเดิมพลิกสถานการณ์นะครับกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นนะครับหรือบางคนก็อาจจะได้รับคำ ประกาศที่ดีๆนะครับหรือการคำแนะนำให้มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางของความรับผิดชอบในหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้นก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปสู่ในทิศทางที่ กระปรี้กระเปร่ามากกว่าเดิมกระตือรือร้นมากกว่าเก่าที่ผ่านมานะครับก็สู่ของความ เติบโตในทิศทางที่รุ่งเรืองเดอะเวอร์นะครับทุกอย่างก็เข้ามาเติมเต็มการขยับขยายอาณาเขตของความเติบโตในหน้าที่การงานธุรกิจของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใดนะครับการสื่อสาร ทางโลกออนไลน์ธุรกิจนะครับหรือในเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวหรือในผลผลิตทางด้านเกษตรกรรมนะครับก็มีการเติบโตมีการตื่นรู้ตื่นตัวมากยิ่งขึ้นในการที่จะมองเป้าหมายในการส่งออกที่จะให้มีคุณภาพในเรื่องของผลผลิตอะไรนะครับที่เป็นที่ยอมรับของต่างประเทศต่อไป ขยับขยายอาณาเขตมากยิ่งขึ้นของความเติบโตรุ่งเรืองนะครับและก็ความแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับสตรงในการงานหน้าที่อาชีพของท่านนะครับที่มีการเจาะ ก็เรียกว่า ใบ3ใบนี้นะครับที่ขึ้นมา และก็4ใบนะครับทั้ง4ใบนี้ที่ขึ้นมากับการเปิดไพ่4ใบแรกเป็นไพ่ใหญ่ทั้งนั้นนะครับที่บ่งบอกในเรื่องของการทุ่มเทการขยันการพลิกสถานการณ์ที่ตื่นตัวตื่นรู้มากยิ่งขึ้นเจาะไปถึงในเรื่องของแก่นแท้ในเรื่องของ หน้าที่การงานของท่านด้วยความใส่ใจด้วยความคลั่งไคล้ทำให้มีการขยับขยายกว้างขวางมากยิ่งขึ้นเติบโตขยายอาณาเขตเรียกว่าพลิกสถานการณ์ถ้าผ่านมามีการซบเซาอะไรในเรื่องการงานธุรกิจก็จะพลิกสถานการณ์ไปสู่ความเติบโตที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับก็ยิ่งเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นแข็งแกร่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นขยายอาณาเขตเติบโตมากยิ่งขึ้นเป็นที่ยอมรับของชาวต่างชาติมากยิ่งขึ้นก็เป็นทิศทางของความ รุ่งเรืองที่นำมาให้เกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนนะครับ ท่านจะเจาะไปถึงในเรื่องของรายละเอียดการที่เราจะทำส่งออกในเรื่องผลิตภัณฑ์สินค้าส่งออกต่างประเทศเราก็ต้องเจาะถึงในเรื่องของคุณภาพอย่างแข็งแท้นะครับว่าชาวต่างชาติก็ต้องการอะไรอะไรที่มันเป็นจุดบอดอะไรจุดเสียที่ทำให้มีโอกาสในเรื่องของการตีกลับได้หรืออะไรที่จะสร้างความมั่นคงสร้างความเชื่อถือให้กับชาวต่างชาติหรือความเชื่อมั่นของลูกค้าผู้ให้บริการอะไรก็ตามนะครับก็เป็นการเจาะลึกถึง หลักสำคัญที่จะสร้างความเติบโตมั่นคงอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งและทุกอย่างก็สำเร็จ9ถ้วยนะครับสำเร็จดังตั้งใจปรารถนาในทิศทางที่ดีที่นำมาซึ่งความสุขเบิกบานสำราญใจนะครับทำงานด้วยความ รู้สึกแจ่มใสมีความสุขนะครับแม้ บางท่านท่านจะอาจมีการละเลยบ้างในเรื่องของการเปลี่ยนจุดโฟกัสในเรื่องการงานไป สนใจในเรื่องการกินการดื่มอะไรก็ตามนะครับแต่ท่านก็ไม่ได้ปล่อยปละให้งานนั้นเสียหายนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การ ส่งเสริมสนับสนุนในทิศทางที่ดีอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ไว้วางใจอย่างเชื่อมั่น แต่ก็ไปใบต่อมานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การ คุ้มครองสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การอุปถัมภ์อย่างที่กล่าวมานะครับด้วยความใส่ใจนะครับและก็ด้วยจิตวิญญาณแห่งความรู้ภูมิปัญญาดั้งเดิมของท่านนะครับที่จะนำมาทำให้ท่านนั้นตื่นรู้ตื่นตัวที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการงานธุรกิจของท่านให้พลิกสถานการณ์สู่ความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเดิมที่เคยซบเซาก็กลับมาฟื้นมีชีวิตชีวาสู่ความรุ่งเรืองนะครับ ไปต่อมานะครับสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบ ฉับพลันทันด่วนนะครับในช่วง9วันนี้มีบางสถานการณ์หลายๆสถานการณ์อาจจะเข้ามาพลิกสถานการณ์นะครับที่ทำให้อะไรเข้ามาปุบปับฉับพลันที่บางทีก็ไม่ได้อยู่ในแผนงานของท่านหรือ คาดไม่ถึงนะครับที่จะเกิดขึ้นแบบสายฟ้าแลบนะครับที่มี passion ในการที่จะขยับผลักดันนะครับบางทีอย่างที่กล่าวมานะครับบางท่านบาง การทำธุรกิจบางทีก็อยู่ในแค่ในต่างประเทศในประเทศเท่านั้นแต่จะมีอะไรเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนที่นอกเหนือโครงการท่านอาจจะมีการติดต่อกับชาวต่างชาติขึ้นมาแบบกระทันหันนะครับในการที่จะขยับขยายการงานธุรกิจของท่านให้กว้างขวางเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มเป็นแรงผลักดันนะครับหรือบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของการไปเรียนรู้อบรมสัมมนาในเรื่องของการงานที่อาจจะเกิดขึ้นแบบที่ไม่ได้อยู่ในแผนงานนะครับที่จะเกิดขึ้นมานะครับที่จะให้ท่านได้ไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น มีพลังมี passion ในการที่จะผลักดันนะครับในช่วงนี้ประดุจดังมีแรงม้าหลายๆแรงม้านะครับที่จะผลักดันการงานธุรกิจของท่านให้เติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง นะครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปด้วยอย่างรวดเร็ว8ไม้เท้านะครับในไพ่ใบที่9นะครับก็การงานธุรกิจของท่านที่ท่านทุ่มเทใส่ใจนะครับก็เกิดความสำเร็จแล้วก็เดินหน้าต่อไปพุ่งตัวอย่างรวดเร็วนะครับ พลิกสถานการณ์ที่แตกต่างทั้งหมดไพ่ที่ขึ้นมานะครับในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านที่พลิกสถานการณ์นะครับที่เคยซบเซาก็สู่โอกาสของการเริ่มต้นที่มีคุณภาพที่ดีๆนะครับที่ไปสู่ของการเปลี่ยนแปลงที่ดียิ่งขึ้นนะครับที่สู่ความมั่นคงขยับขยายสู่ต่างประเทศนะครับอย่างที่กล่าวมานะครับแล้วก็สู่ความมั่นคงการตำแหน่งต่างๆก็มีการได้รับการปรับเปลี่ยน สู่ตำแหน่งที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นบางท่านก็มีโอกาสเดินทางไปรับตำแหน่งใหม่ในต่างประเทศเกิดขึ้นได้เช่นกันที่มีเข้ามานะครับของการเริ่มต้นไปรับตำแหน่งใหม่ๆโดยไม่จิกเชียนนะครับที่อาจจะเกิดขึ้น มีเรื่องของการเดินทางไปรับหน้าที่ใหม่ที่ อยู่ในต่างพื้นที่ต่างถิ่นต่างประเทศได้เกิดขึ้นนะครับที่ได้รับการพิจารณาเพิ่มระดับความเติบโตต่างหน้าที่การงานของท่านนะครับโอกาสถึงต่างประเทศนะครับที่พัฒนารวดเร็ว แก่ช่วง9วันนี้กับความเติบโตรุ่งเรืองงานเข้ามาเยอะออเดอร์ที่เคยเงียบเหงาถ้าของใครนะครับถ้าธุรกิจตอนหน้านี้การให้บริการมีผู้บริการน้อยใช้บริการน้อยหรือออเดอร์เข้ามาทำให้มีผลผลิตน้อยก็จะพลิกสถานการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ ที่ทำให้พลิกสถานการณ์ของความเติบโตอย่างพลิกชีวิตเกิดขึ้นสู่ความรุ่งเรืองสู่ความแข็งแกร่งที่เข้ามาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนที่ท่านก็คาดไม่ถึงในช่วง9วันนี้นะที่เกิดขึ้นเป็นช่วงของโชควาสนาบุญนำพานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การเกื้อกูลส่งเสริมสู่ความสำเร็จสู่ความแข็งแกร่งที่จะขยับขยายอาณาเขตกว้างขวางเติบโตนะครับไพ่ใบ9ใบนะครับมีไพ่ใบใหญ่ขึ้นมาโดยส่วนมากนะครับถึง7ใบด้วยกันนะครับกับไพ่โตโตไพ่ใหญ่ขึ้นมาบ่งบอกถึงความเติบโตของชาวราศีมิถุนในช่วง9วันนี้นะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับที่ทำให้การงานของชาว ราศีมิถุนพัฒนาเดินหน้าต่อไปอย่างรวดเร็วนะครับที่ท่านใส่ใจทุ่มเท นะครับด้วยความคลั่งไคล้นะครับก็เรียกว่าลุ่มหลงในหน้าที่การงานของท่านด้วยก็ได้นะครับที่เคยละเลยก็กลับมาดูแลเพิ่มมากยิ่งขึ้นที่เคยดูแลด้วยความใส่ใจอยู่แล้วนะครับก็ทุ่มเทมากยิ่งขึ้นทำให้การงานอาชีพของท่านพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับบางคนก็มีการยกระดับ เปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นงานอดิเรกขึ้นมาเป็นสร้างรายได้ให้เติบโตนะครับหรือใครที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสของการได้รับข่าวการงานอาชีพของท่านเข้ามาให้มีอาชีพทำต่อไปแบบที่ท่านก็คาดไม่ถึงนะครับที่เข้ามารวดเร็วนะครับก็สู่ความสำเร็จได้ด้วยความเบิกบานสำราญใจนะครับแม้จะสละเวลาส่วนตัวก็ตามในการดูแลการงานของชาวราศีมิถุนในช่วงนี้ก็ตามแต่ท่านก็ทำงานให้เกิดความสำเร็จและก็ความสุขได้ในทิศทางที่อย่างมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องการเงินของชาวราศีมิถุนบ้างนะครับในช่วง9วันนี้นะครับกับการเปิดไพ่5ใบการเงินโดยประมาณนะครับก็เงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับเมื่องานเข้ามาออเดอร์เยอะนะครับเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วกับสถานการณ์ของการงานที่เติบโตมากกว่าเดิมอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้การเงินหลั่งไหลเข้ามาหลายๆเส้นทางนะครับก็เงินจากต่างประเทศก็หลั่งไหลเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนสำหรับบางท่านนะครับก็เงินคล่อง พุ่งเข้ามาคนที่ไม่เคยมีรายได้นะครับเมื่อมีอาชีพทำก็มีรายได้รายรับเข้ามาเติมเต็มให้ <coughs> ทิศทางการเงินนั้นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่รุ่งเรืองมากกว่าเดิมอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ไปต่อมา7 ดาบก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ7ดาบขึ้นมาในสถานการณ์ของการเงิน ในช่วง9วันนี้นะครับ แล้วก็ราชาถือไม้เท้านะครับ แล้วก็ไปใบต่อมา The Magician นะครับท่านเป็นผู้ที่หาเงินเก่งนะครับในช่วงนี้ นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดคำจาการสื่อสารใดๆนะครับที่จะดึงดูดทางการเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวไพ่ใบสุดท้ายใบที่5ในเรื่องของการเงินทิศทางใหม่เส้นทางใหม่ๆทางการเงินที่เข้ามาเติมเต็มนะครับ1ดาบนะครับก็ อยู่ในช่วงที่ การเงินเข้ามาทั้งอาชีพหลักอาชีพเดิมนะครับแล้วก็เส้นทางใหม่ๆทางการเงินที่หลั่งไหลเข้ามางานที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับที่เติบโตอย่างต่อเนื่องงานก้อนใหญ่ๆงานชิ้นใหญ่ๆที่สร้างผลกำไรเข้ามางานที่ผู้หลักผู้ใหญ่โยนมาให้ดูแลกับโครงการสำคัญสำคัญใหญ่ๆที่สร้างผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาหรือได้การได้รับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานที่เพิ่มระดับเงินเดือนเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เส้นทางใหม่ๆทางการเงินที่เข้ามาเติมเต็มนะครับทำให้การเงินสู่สภาพคล่องหาเงินเก่งนะครับในช่วง9วันนี้ด้วยความเป็น The Magician นะครับท่านสามารถสร้างโอกาสทางการเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับและเมื่อเงินเข้ามาก็รู้จักปกป้องด้วยนะครับในการที่จะสร้างกรอบสร้างรั้วคุ้มกันนะครับในป้องกันการเงินของท่านให้มีความปลอดภัยนะครับเพราะอย่างไรก็ตาม ในสถานการณ์ที่โอกาสของการเสี่ยงที่จะเสียเงินนั้นก็มีนะครับ7ดาบขึ้นมาท่านต้องระมัดระวังด้วยความรอบคอบนะครับเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายเงินออกไปต้องรัดกุมต้องมีระบบระเบียบนะครับวางแบบแผนการใช้จ่ายเงินที่มีคุณค่านะครับอย่าใช้เงินแบบปรีพลามนะครับเพราะบางทีนั้น ด้วยความเป็น The Magician นะครับก็เป็นผู้ที่หาเงินเก่งและก็ใช้เงินเก่งด้วยเช่นกันนะครับเรียกว่าบางทีเข้ามาทางซ้ายจ่ายออกไปทางขวานะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านก็จะดูแลการเงินของท่านด้วยการทุ่มเทปกป้องได้ในทิศทางที่ดีแต่อาจจะมีบางสถานการณ์เข้ามาสุ่มเสี่ยงนะครับที่ทำให้ท่านนั้น ต้องระมัดระวังเส้นทางการเงินเช่นกันนะครับเมื่อเงินหลั่งไหลเข้ามามากมายนะครับก็มีทั้งด้วยความเผลอเรอของท่านเองนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกันที่สุ่มเสี่ยงทำให้เสียเงินเสียทรัพย์สินหรือผู้ไม่ประสงค์ดีต่างการเงินต่างทรัพย์สินของท่านอันนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับวางระบบระเบียบการเงิน ถ้าให้ผู้อื่นดูแลทางการเงินก็หมั่นใส่ใจในเรื่องของการเช็ครายละเอียดดูแลความถูกต้องให้อยู่อย่างสม่ำเสมอเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็การดูแลบ้านช่องรถราอะไรก็ตามไม่มีความระมัดระวัง เพื่อความปลอดภัยนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นปกป้องการเงินของท่านนะอยู่ด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับเพราะมีแน่นอนนะครับในผู้ที่จ้อง ฉวยโอกาสอยากจะกอบโกยทางการเงินหรือผลประโยชน์ของท่านไปนะครับก็ให้ใส่ใจในทางการเงินพอสมควรนะครับให้ดูแลด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะครับเพื่อป้องกันปัญหาต่างๆให้อยู่ในความปลอดภัยทางการเงินของท่านนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับ ความรักความสัมพันธ์กับการเปิดไพ่5ใบของชาวราศีมิถุนในช่วงวันที่ 22-30 มิถุนายนนี้นะครับไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับก็6ถ้วยนะครับความสุขความสำราญเบิกบานใจในทิศทาง ที่ดีนะครับดูแลใจใส่กันด้วยภาษารักภาษาดอกไม้นะครับ และก็โอกาสของความรักเก่าๆนะครับที่อาจจะหวนกลับเข้ามาให้เกิดขึ้นได้เช่นกันสำหรับคนโสดนะครับที่อาจจะเจอกับรักเก่าๆเพื่อนเก่าๆนะครับที่เข้ามาสร้างบรรยากาศของความเข้าใจ และอาจจะเข้ามารวดเร็วด้วยนะครับ อัศวินถือดาบ นะครับ บางคู่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับที่อาจจะ ในความรักความสัมพันธ์นะครับที่มีชีวิตคู่กันอยู่อาจจะมีสถานการณ์ของรักเก่าๆที่อาจจะเข้ามาสร้างความหงุดหงิดให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับอะไรที่ตัดจบไปแล้วรักเก่าๆนะครับจะหวนกลับมาเจอกันใหม่ก็อย่าให้ตามไฟเก่ามันคลุกรุ่นและก็เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ที่ใช้ชีวิตคู่กันอยู่ในปัจจุบันนะครับอะไรที่จบไปแล้วก็จบไปแล้วนะครับแต่คนที่ยังโสดถ้ารักเก่าๆมาก็ในการที่จะพัฒนาให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเปลี่ยนสถานะ จากความเป็นเพื่อนเก่าๆเป็นรักใหม่ๆได้เช่นกันนะครับหรือรักเก่าๆที่เคยจางหายไปแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับก็ไปสู่ของทิศทางของการพัฒนาได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็เรียกว่าตานไฟเก่ามีอยู่แล้วกลับมาสร้างสถานการณ์ ให้พัฒนารวดเร็วต่อไปในความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับแล้วก็สองไม้เท้านะครับ คนที่คบกันก็อาจจะมีการรอนะครับในการสื่อสารกันระหว่างความรักความสัมพันธ์จาก ต่างพื้นที่นะครับ แล้วก็ราชินีถือไม้เท้า บางคนก็อยู่ในการ ดูแลหน้าที่การงานอาจจะเลือกเยอะเลือกยากความรักอาจจะยังไม่เกิดขึ้น8ดาบนะครับความอึดอัดในความรักความสัมพันธ์อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่อย่างที่กล่าวมานะครับที่อาจจะเกิดขึ้นที่ทำให้มีสภาวะของความหงุดหงิดในความรักความสัมพันธ์ของคู่รักในช่วงนี้นะครับก็อย่างที่กล่าวบางคนก็จะเป็นรักเก่าๆนะครับที่อาจจะเข้ามา สร้างความกดดันให้เกิดขึ้นก็ระมัดระวังนะครับหรือบางคนนั้นก็อาจจะในเรื่องของ การที่ใส่ใจในเรื่องของการงานมากจนเกินไปแล้วก็ลืมใส่ใจในเรื่องของการที่จะดูแลความรัก ให้เกิดความสุขความสำราญใจก็ระมัดระวังนะครับก็พยายามใส่ใจในรายละเอียดของความรักความสัมพันธ์นะครับก็ดูแลการงานกับความรักให้คู่ขนานกันไปด้วยความเหมาะสมนะครับบางคนที่อาจจะชอบใช้ในเรื่องของความเป็นอิสระในตอนที่ยังโสดๆอยู่นะครับมาใช้ในชีวิตคู่ก็จะเป็นตัวบั่นทอน ในความรักความสัมพันธ์ให้เกิดความอึดอัดได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนสภาวะ ความเป็นโสดกับการเป็นคู่นั้นก็การใช้ชีวิตที่ต้องเปลี่ยนแปลงแตกต่างเพื่อปรับสมดุลให้เข้ากันในความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าต่อไปด้วยความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีด้วยความรู้สึกเบิกบานแจ่มใสนะครับโดยที่จะเดินคู่กันไปด้วยกันด้วยความเข้าใจอะไรที่เคยใช้ในลักษณะตอนเป็นโสดๆนั้นก็จำเป็นต้องละต้องเลิกต้อง เว้นออกไปนะครับเพื่อที่จะปรับปรุงวิถีการใช้ชีวิตแบบ ชีวิตคู่ต่อไปนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าด้วยความอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับสร้างบรรยากาศใหม่ๆที่เกิดขึ้นในความเป็นคู่นะครับมองโลกด้วยความสดใสในแง่คิดของคู่รักที่ดีๆซึ่งกันและกันเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์อะไรที่เคยใช้ในชีวิตโสดเราก็ต้องละออกไปแล้วก็มาเปลี่ยนประยุกต์ในการใช้ชีวิตคู่ให้เกิดขึ้นด้วยความรู้สึกดีๆที่เริ่มต้นกับโอกาสดีๆใหม่ๆเข้ามาก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้มีความสุขเบิกบานสำราญใจในทิศทางที่ดีออกจากสภาวะของความอึดอัดในความสัมพันธ์นะครับ คนโสดก็อย่างที่กล่าวมานะครับบางคนก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับกับความเป็น โสดรักชีวิตแบบโสดๆไม่อยากจะมีคู่รักไม่อยากจะมีรักในตอนนี้นะครับก็ใช้ชีวิตแบบโสดๆอยู่กับการใช้เวลาในการดูแลการงานธุรกิจหรือบางทีบางท่านก็ยัง เลือกเยอะเลือกยากพอสมควรไม่มีอะไรที่เข้ามาง่ายๆนะครับในความรักความสัมพันธ์นะครับส่วนใครถ้าเกิดความรักขึ้นในช่วงนี้นะครับ แต่มีการเดินทางพบรักเกิดขึ้นไพ่แต่สำรับบอกโอกาสของการเริ่มต้นดีๆในความรักความสัมพันธ์ของคนโสดบางคนนะครับที่จะเกิดขึ้นโอกาสของพบกับชาวต่างชาติก็มีได้ด้วยนะครับที่รักที่มีคุณค่าที่เข้ามาสร้างความสัมพันธ์และก็จะพัฒนาต่อไปยกระดับความเติบโตในความรักความสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตที่จะเป็นคู่ชีวิตคู่กิ่งตองใบหยกกันต่อไปในอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่รักเข้ามาสร้างความสดชื่นเบิกบานให้เกิดขึ้นนะครับที่บางทีก็เข้ามารวดเร็วด้วยนะครับในช่วง9วันนี้และก็พัฒนาต่อไปด้วยความรวดเร็วในความรักความสัมพันธ์ของบางท่านนะครับถ้าเกิดความรักขึ้นในช่วง9วันนี้นะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับของการงานการเงินและก็ความรักของชาวราศีมิถุนนะครับในช่วงวันที่ 22 ถึง 30 มิถุนายนนี้ก็โดยประมาณนี้ก็ขอให้ชาวราศีมิถุนทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ